สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงชะตาประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีกันนะคะ คนลัคนาราศีกันเนี่ยนะคะตนุลักษณ์ของเขาเนี่ยนะคะไปอยู่ในเรือน ปัตตนิอยู่แล้วเนี่ยนะคะแต่ว่าได้ตำแหน่งที่อ่อนเนี่ยนะคะก็คือเป็นนิดเป็นประเนี่ยที่ผ่านมาพลังชีวิตก็อาจจะดูอ่อนแอเนี่ยนะคะก็เลยจะทำให้วิถีชีวิตอาจจะกระท่อนกระแท่นทำอะไรไม่เต็มที่ทำอะไรไม่สะดวกไม่ราบรื่นเนี่ยนะคะทีนี้ดาวจะย้ายนะคะดาวย้ายก็คือดาวพุธเนี่ยนะคะจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษวันที่สี่นะคะวันที่สี่ ช่วงนี้เองเนี่ยนะคะก็หลังวันที่สี่ไปเนี่ยดาวตนุลักษณ์ของคนราศีกันเนี่ยก็จะเริ่มมีพลังมากขึ้นนะคะเพราะว่าจะได้ตำแหน่งที่มั่นคงเข้มแข็งมากขึ้นนั่นเองเมื่อเข้าสู่ราศีเมษนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นเรือนมรณะเนี่ยนะคะแต่ก็ยังดีกว่าที่จะได้ตำแหน่งนิดตำตำแหน่งประนะคะอยู่ในราศีมีนนั่นเองนะคะทีนี้ เรามาดูกันว่ามีดาวอะไรย้ายอีกเนี่ยนะคะก็จะมีดาวศุกร์นะคะย้ายวันที่หนึ่งเข้าสู่ราศีกุม แล้วก็ดาวศุกร์ย้ายอีกทีวันที่สามสิบเข้าสู่ราศีมีนนะคะดาวพุธเมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะก็คือย้ายวันที่สี่เข้าสู่ราศีเมษดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีกุมวันที่เจ็ด ดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีมีนวันที่แปด และก็ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษวันที่สิบสี่ สุดท้ายคือดาวเกตย้ายเข้าสู่ราศีมีนวันที่สิบแปดนะคะ ค่ะและทีนี้เรามาดู เรือนการงานก่อนนะคะเรือนการงานของคนลัคนาราศีกันเนี่ยนะคะก็คือ เรือนราศีเมถุนนั่นเองนะคะก็คือดาวเจ้าเรือนก็คือดาวพุธเหมือนกันเนี่ยพุธได้ตำแหน่งอ่อนมาเนี่ยนะคะแต่ก็จะย้ายวันที่สี่เพราะฉะนั้นการงานน่ะจะเริ่มฟื้นตัวเนี่ยก็คือหลังวันที่สี่ไปนะคะแต่ถ้าถามว่ามีอุปสรรคมีปัญหาในวงงานไหมมีค่ะก็อาจจะมี ศัตรูในวงงานได้หรือว่ามีปัญหามีอุปสรรคมีอะไรที่ติดติดขัดขัดก็มีอยู่นะคะแต่อย่างไรก็ตามเจ้าชะตาก็พร้อมที่จะฝ่าฟันนะคะเพราะว่า ดวงเราเนี่ยนะคะเหมือนกับว่ามีพลังมากขึ้นแล้วนะคะก็จะไม่ได้ท้อถอยไม่ใช่ว่าอ่อนแอหรือเบื่อหน่ายหรือว่าจะขี้เกียจที่จะ ต้อร้อต่อเถียงหรือว่าแก้ไขปัญหาละแต่ตัวเราเนี่ยเริ่มมีพละพลังมีความเข้มแข็งมีอำนาจมีความคิดมีสมองที่ปลอดโปร่งที่พร้อมจะต่อสู้หรือว่าแก้ไขปัญหาด้านการงานได้แล้วนะคะแต่ว่าเนื่องด้วยเจอด้วย ดาวราหูที่เป็นดาวคู่ศัตรูของตนุลักษณ์นั่นเองนะคะแล้วก็เป็นดาวดวงเดียวกันกับ ดาวเจ้าเรือนกัมมะด้วยนะคะดาวพุธนั่นเองนะคะก็เลยทำให้อาจจะมีปัญหาติดติดขัดขัดอยู่นะคะทีนี้ถ้าเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ยนะคะการเงินของเจ้าชะตาคนราศีกันก็คือดาวศุกร์ ดาวศุกร์เนี่ยนะคะ ย้ายเข้าสู่ราศีกุมวันที่หนึ่งเลยเพราะฉะนั้นการเงินเจ้าชะตาเนี่ยจะต้อง ติดขัดแน่นอนค่ะเพราะว่าดาวการเงินอยู่ในเรือนอริเนี่ยนะคะก็อาจจะมี ค่าใช้จ่ายเยอะนะคะแต่ถามว่ามีรายรับเข้ามาไหมอ่าก็จะดีขึ้นนะคะจากทุกทีอาจจะอึดอัดอาจจะไม่ค่อยคล่องไม่ค่อยโฟลว์เนี่ยนะคะตอนช่วงอยู่กับดาวเสาร์ดาวคู่ศัตรูเนี่ยตอนนี้มาอยู่ในเรือนอาริเนี่ยก็ระดับหนึ่งแต่ว่าก็ยังมีรายจ่ายนะคะมีรายจ่าย ที่จะเข้ามารออยู่หรือว่าบางทีก็เป็นรายจ่ายที่เราก็ไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้อยากจะจ่ายเท่าไหร่ก็จะมาเรื่อยๆนะคะอ่าแล้วก็ สิ่งที่มองเห็นอีกเนี่ยนะคะ ในในลักษณะของคนลัคนาราศีกันก็คือต้องดูแลสุขภาพนะคะดูแลสุขภาพเพราะดาวตนุลักษ์เนี่ยนะคะเขาไปอยู่ในเรือนมรณะ แล้วก็ยังต้องอ่าระมัดระวังเรื่องเอกสารเรื่องอ่า ปัญหาต่างๆคดีความเอกสารการเซ็นชื่อเซ็นสัญญาอะไรเนี่ยต้องดูให้รอบคอบด้วยนะคะเพราะว่าดาวพุธอยู่ในเรือนมรณะและเจอดาวราหูซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูเนี่ยในตรงจุดเนี้ยเราก็ต้อง ระวังรอบคอบมากหน่อยนะคะทีนี้เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ความรักเนี่ยน่าจะดีขึ้นเลยนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยจะย้ายเข้ามาอยู่ในราศีมีนซึ่งเป็นเรือนของตัวเองเนี่ยนะคะวันที่แปดเนี่ยนะคะหลังวันที่แปดไปเนี่ย ดาวคู่ครองเนี่ยมีความมั่นคงสูงค่ะเพราะฉะนั้นความรักความสัมพันธ์เนี่ยจะมีการพัฒนามีความก้าวหน้า เยอะขึ้นนะคะ ตัวตัวของเจ้าชะตาเองก็จะเริ่มมีความสุขความสบายใจเกี่ยวกับด้านความรักคู่ครองมากขึ้นนั่นเองนะคะ คาดหวังอะไรเกี่ยวกับคนรักคู่ครองก็จะดี แล้ว นอกจากนี้เนี่ยคนไม่มีคู่ก็อาจจะเจอคู่ได้ด้วยเนี่ยนะคะเพราะว่าเป็นดาวสุภเคราะห์แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิด้วยแล้วเข้ามาอยู่ในเรือนปัตตนิเนี่ยมีโอกาสที่เจอคู่หรือคนมีคู่แล้วอาจจะได้แต่งงานได้ด้วยเช่นกันนะคะอันนี้ก็เป็นข้อดีเป็นโชคดีของคนลัคนาราศีกันนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มองเห็นสรุปโดยรวมนะคะโดยรวมของคนลัคนาราศีกัน ตัวตนเจ้าชะตาก็จะมีอ่านพลังชีวิตเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ดูแลสุขภาพ ดูแลเรื่องการเซ็นสัญญาเอกสารนะคะ หรือทำอะไรเนี่ยให้รอบคอบนะคะที่เกี่ยวกับกฎหมายหรืออะไรก็ตาม อันนี้ต้องดูดูแลดีๆนะคะดูจริงๆดูจริงจังเนี่ยนะคะเพราะว่าผิดพลาดไม่ได้ให้มีสติเลย แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการงานก็เช่นกันการงานเนี่ยก็อาจจะมีศัตรูในวงงานได้อยู่ นะคะแต่ก็ จะมีทิศทางดีขึ้นนะคะมีความก้าวหน้ามากขึ้น ถึงแม้จะมีปัญหาแต่ตัวตนเจ้าชะตาเนี่ย ไม่ ไม่ได้แบบอ่อนแอพลังชีวิตเข้มแข็ง มีความกล้าที่จะลุย มีความคิดที่จะแก้ไขปัญหาได้ได้นะคะก็คือสมองเริ่มแล่นดีละเริ่มคิดออกว่าจะทำยังไง นะคะจะหาแนวทางที่จะปรับปรุงปรับเปลี่ยนงานได้ดีมากขึ้นนะคะอันนี้สิ่งที่เห็นแล้วเรื่องการเงินการเงินนี้ ต้องระวังการใช้จ่ายเลยนะคะ อาจจะมีช่องทางจ่ายเยอะอันนี้เป็นสิ่งที่ ต้องเตรียมตัวไว้นะคะจะได้ บริหาร ด้านการเงินได้ดีๆนะคะส่วนเรื่องความรักดีขึ้นเลยนะคะลงตัวขึ้นเยอะนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนปัตตนิแล้วเป็นเกษตรเนี่ยนะคะก็คือทำให้เจ้าชะตาเรื่องความรักเนี่ย น่าจะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะที่ไม่ได้เอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะดาวศุกร์ยังอยู่ในเรือนอริอยู่แค่นั้นเองนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยด้านความรักมีโอกาสพัฒนาได้อย่างสูงนะคะอันนี้ก็เป็นดวงชะตาของคนลัคนาราศีกันนะคะถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีในด้านความรักความสัมพันธ์นะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายดวงชะตาเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คนลัคนาราศีกันนะคะขอให้ท่านโชคดีมีสติในการใช้ชีวิต อย่าลืมไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนากันนะคะสวัสดีค่ะ